ฮาจังโอสวัสดี วันนี้น้องฮาจังจะมาแปรงฟันให้ดูจ้าโอสวัสดีนะ ลูกนะ เดี๋ยวรอก่อน นี่ยาสีฟันของสุนัขนะคะ มีรสไก่ด้วยค่ะ น้องชอบค่ะ แต่น้องชอบแปรงเองนะคะ มามาโอสวัสดีวะโอสวัสดีก่อน มาโอสวัสดีก่อน โอสวัสดีก่อน โอสวัสดีก่อน นั่งลงดีๆนะอีโกเอไลเอไลถ้าเขานั่งลงดีๆ แล้วเราก็ชมเขานะคะเพื่อนๆนี่มาอ้าปากอ้าปากหน่อยนี่เราแปรงข้างนอกก่อนนะคะ ถ้าเราแปรงข้างในเขาจะไม่ยอมให้เราแปรงเนาะอาหนูจะแปรงเองเหรอ เดี๋ยวให้มาม่าแปรงให้ก่อนนะ โอ้ยโจสือโจสือเอไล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 เราแปรงข้างนอกก่อนแล้วเราเข้าไปแปรงข้างในเนี่ย ข้างในเดี๋ยวเขาจะเอาไปเคี้ยวเองเดี๋ยวเขาก็จะแปรงเองนะคะ แต่เราระวังอย่าให้เขาเคี้ยวแรงเดี๋ยวแปรงหักเนาะอืม นี่เพราะมีรสไก่ เขาจะชอบ แปรงสีฟัน ยาสีฟันสุนัขเนาะ มีรสไก่รสหมาละจ้ะ <laughs> ไก่เน่เน่แปรงข้างนี้ก่อน ข้างนี้ก่อน อ่าอ่าอุ้ยอะไรอะไรเก่งจังเลยลูก อืม แปรงฟันก่อนแล้วค่อยหอมกันเนาะ นี่ โอ้ยฟันหนูจะได้แข็งแรงอืมนี่เรารักสุนัขเราก็ต้องดูแลเขาอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆอ่าไหนไหนอุ้ยหนูเก่งจังเลย อุ้ยหนูเก่งจังเลยค่ะเออน้องฮัจจิจังเก่งจังเลยไหนไหนมาม่าดูสิฟัน เดี๋ยวมาม่าแปรงฟันตรงนี้ให้อืมยังมีกลิ่นอยู่เลยเดี๋ยวเติมยาสีฟันต่อนะ มาเต้นนะมาเต้นนะนะเติมยาสีฟันให้ก่อน นี่ยาสีฟันรสไก่อีกแล้ว หนูชอบหนูชอบหนูชอบใช่ไหมมามามานั่งลงโอสวัสดีใหม่ก่อนโอสวัสดีใหม่ก่อนเร็วเร็วเร็วโคจิโคจิอะไรวะอะไรวะโคจิมานั่งตรงนี้นี่อ๋อหนูจะไม่นั่งเอานั่งนี่นี่อ่ะนั่ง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 ตรงไหนหนูจะไปนั่งนั่งเร็ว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 อย่าไปจูบกล้องมามามานี่มานี่เดี๋ยวกล้องจะล้ม <laughs> ไปจูบกล้องแล้วมานะฮาจังฮาจังเร็วเร็วฮาจิฮาจิไม่ไปหาวมานี่มานี่ฮาจังอะไรคิดเด้ฮาจิฮาจิไม่ไปโน่นไม่ไปโน่นไม่ไปไม่ไปก็ช่างเขาเขาจะมามาบ้านเรานะมีสุนัขมาหน้าบ้านเขาก็เลยเห่ามานี่มานี่ฮาจิฮาจิโอ้ยเฮ็ดคลิปกับหมาหน่อยทัวที่ได้คลิปแล้วพี่น้องมานี่มานี่มานี่โอสวัสดีปะฮาจังโอสวัสดีต้องให้หมาดูเหรอนี่โอ้ยทัวจะเฮ็ดคลิปได้แต่ละคลิปเด้อหมาหน่อยพี่น้องต้องต้องแล้วแต่อารมณ์เขานำที่นี่ถ้ามีคนผ่านหน้าบ้าน หรือหมาผ่านหน้าบ้านเขาก็จะเห่าก็จะไปจั่งซี้ล่ะจ้ะก็จะได้แต่ละคลิป <laughs> ไหนมามาแปรงตรงนี้ยังไม่เสร็จเลย เนี่ยเนี่ยอ่า อุ้ยอร่อยอร่อยอร่อยหนูอร่อย อ๋อเอาเอาแปรงเองเลย อ่ะเดี๋ยวปล่อยให้เขาเคี้ยวเองก่อน เพราะว่าถ้าเขาเคี้ยวเองนะ แปรงข้างในอ่ะจะถึงข้างในเนาะฟันเนาะ อืมข้างนอกเราช่วยเขาข้างนอกเขาจะไม่ค่อยยอมให้เราแปรงหรอกข้างนอกอ่ะ อืม ก็จะเอาไปเคี้ยวข้างในแน่ๆอย่าเคี้ยวแรงเดี๋ยวแปรงหักนี่ป่าม้าซื้อมาใหม่นะเนี่ยแปรงอ่ะ อืม <laughs> นี่แหละจ้ะ แปรงฟัน ฟันเขาจะได้แข็งแรงเออ ดีต่อสุขภาพหมาเราด้วยเนาะสุนัขเรานะจ๊ะ ยาสีฟันเราก็เอาของสุนัขนะคะเพื่อนๆเขาจะได้ชอบถ้าเอาของคนมาแปรงก็ไม่รู้เขาจะแปรงให้เราหรือเปล่าเนาะ อันนี้เป็นของสุนัขเขาจะมีรสอ่าอกไก่แหละจ้ะเนื้อไก่ เนื้อไก่อกเนื้อไก่เนาะจ้ะ นี่เก่งจังเลยโอ้ยหนูเก่งจังเลยอ่ะเสร็จพอแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ดก่อนแล้วหอมยังหอมยังอืม โอ้โหชนคางหมามาอุ้ยหอมแล้วหอมแล้ว อู้หอมมากหอมมากหอมมากหอมแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ นี่หอมแล้วนี่นี่ ต้องจับตรงนี้ให้เขาก่อนให้เขาอารมณ์ดีนี่ <laughs> อืมน่ารักจังเลยนะ